ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ้ย วันนี้ตามมาแล้วตามมาแล้ว เดี๋ยวกาเชียร์ก่อน เปิดตู้เปิดตู้กาเชียร์ก่อนเริ่มแรก ไม่ตีดำเรือ ไม่ เราต้องเปิดตู้กาเชียร์ก่อนว่าจะ ผ่อนในชาร์จเลย นี่ดูเวทดูเวท ผ่อนไปผ่อนไป ก็เจ็ดเอารถ กับเปิดตู้ไปก่อนกันครับ กับเอ่อ เปิดตู้กันไปก่อน ก็เจ็ดไหมเอา ไม่ปลื้อลูกล็อกเจ็ดได้ เอาเสียโรอกไปก่อน ยำโอ้ยไม่โอ้ย ตายเลย <laughs> ไอ้ยาลังกาเลย นี่ถ้านี่นี่ถ้าบ้านนะว่าถ้าป่าปลดปุ่ม เบียร์อยู่เลยไหมเบียร์ เหล่ๆเบียร์นะไปได้แล้ว ไอ้ไม่รู้เบียร์แต่เก็บไว้นะว่าไปได้แล้ว วันนี้มาไม่ตาไอ้ก็เก็บเลย ได้เก้าไอ้ก็เก็บตกเหยียบ ตายได้แล้ว วัยรุ่นวัยรุ่นไม่ตัวเว <laughs> อย่างอย่างไงนั้นอยู่เลยไอ้เชฟมาเหวไม่ได้ที่วะติดตึน เออวันนี้มาไม่ตายก็เก็บเลยอะ ได้เก้าอะไรเงียบเลยแล้ว เดี๋ยวไปลันเราได้รอติดตามกับตัวเดียว <laughs> โอเคไป ไปกันเลยนาน ครับตอนนี้เรามาอยู่เกตึงนานเลยครับอยู่ปักตูต่างก้าวเลย ก้าวไปตอนนี้ในนี่ครับนวดไปกับปีไหน ข้ามไม้เบรก เบรกก่อนเรา โอ้โหเกือบไปเกือบเกือบไม่ผ่อน เกือบไม่ผ่อน ตอนนี้ยังต้องเว้นระยะเลยผม ยังก้าวแก่ใกล้ไม่ได้ ตะมานครับตะมานนอนอยู่แล้ววันแล้วไม่ไหวแล้ว ยิงนอนยิงปวดหัวยิงเก็ตยิงเมื่อย จริงวันนี้ว่าอีก้าวไปใต้อีโรเมกกับอีโรเมกก้อง ที่มันที่มาจากประจวบนู้นก้องไอ้ ไอ้ลูก ไอ้ได้เลยวะ จุ่มมาได้วะ เล่แต่ลืมนะลงคลิปไปกะเดียวนี่ ลูกปอจุ่มเดียวความมาได้ ที่มันมาจากประจวบ ผมไปได้เราไม่เรียกว่าผมไม่ได้แล้วผมผมยืนไม่ได้แล้วครับผมสั้นไม่ตั้งตัวเลยเรียกว่า ผมไม่ กี่แกนไส้ละคลิปนาทีเลยไม่ไหวแล้ว ผมผมยืนไม่ไหวเลยเรียกว่าแล้วมาถึงบ้านก็ หลักเลยผมเรียกว่า อาการไม่ดีเลย มันมันสั้นเม็ดเลยสั้นตั้งตัวเลย ถึงปากปวดอก อาเฉียนน้อยๆผมยืนไม่ไหวเลยแต่ว่าผมไม่ยืนได้สักสิบนาทีเลย ผมผมไม่รอแล้วแต่ว่าผมแกนกับรถระบาลแต่ว่าผมอย่างแกนอยู่เลยมีติดหลักตรงนั้นเนี่ยผมเลยว่า ก็ไปไปวันนี้แต่ว่า แต่ว่าไหวมาแต่มาได้แล้ว โอเคครับตะมานก่อนสวยก้าวไป เดี๋ยวไปตาน่านครับไปตาน่าน <coughs> ครับตอนนี้เรามาถึงน่านแล้ว โอ้รถใสอยู่นี่นี่เอง เราจะไม่ลงจากรถนะครับเห็นดูอ่าตีมัน เราจะไม่ลงจากรถ นี่ก็ตอนกันเปลือวะ ก็ค่าต่างไหนวะ ผมจะอยู่ระยาง แต่มากที่สุด เห็นดูตีมัน <laughs> โอ้ลกเปลกเป มาตั้งนานเลยครับมาตั้งนานเลย ประมาณสัก เป็นรอยเตียวเห็นไปได้วะ ตอนดินในตะครับ ลงไปในตะตัวเดียว ลงไปในตะเลยนะครับ ไม่รู้รถไปมากับรถไต้ ตะหน่วยไม่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยครับเขาวิ่งกันปื้อ นวดตะตะอยู่ในนั้น ตัวนี้แหละคนต่อไป <laughs> มึงแหละคนต่อไปไอ้ว่าดอ <laughs>
ฮะ
ลูกปีเตียนไม่ปลื้อแต่ยักกันเต็มเต็มขวดเดียวเหลาก็
มาคุณกลัวกัน
<laughs> เออแต่คนขวดกันไหนรู้
คุณกลัวกัน
มึงอย่าออกตีกูอย่ากูใกล้กว่าแดงอย่างขวดเดียวอยู่เลย
เออคุณกลัวกันเรา นี่เอายกกลัวยกกลัวเลยว่าไหม
<laughs>
เก่งกัน เดี๋ยวไปลาดต้องเดี๋ยวกู ก่อนดีจ้าเลยกูนะ
ก่อนตีจ้าเลยนะจู้นะ ร่อยจริง มึงมากับเราเองเหรอ
มา
ร่อยจริงกูอยาก <coughs> ถึงปากกาไม่ได้ไหม
เรื่องกัน
ล่วง
ต้องหนังไทยแต่ที่ไม่เผยเราไปจ้างคุณ เออเหลือง มัน
<laughs> ไอ้ยักษ์มึงอยากก้าวแก่กูแรงกูยังไม่ให้ดีดี
มัน
กูตัวเล็กว่าอย่างแดงเปรี้ยเลยกู
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยผมเสียใจวะ
มึงก็ไม่อย่าเชื่อได้ตอนนี้
เก่งได้อะไรคืนนั้น
มัน เอารถป้อมไปกับนี่เลยคือ เอ่อป้อมเป็นวันเย็นนั้นตึงรถป้อมจอดกลางคืนแดดไม่แก่ตกตึงบอกว่าจะจะเอาไปกับแต่ก็ไปป้ารถป้อมไปโยเป็นคืนแล้ว อันนี้ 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 ในอากาศไอ้นี่มันไม่ได้ได้ที่รถ นี่ว่านี่ปล่อยไอ้แล้วมาต้นก้าวกว่าเจ็ดเนาะ เปิดจกกับเลยวันนี้ ไอ้ยักษ์มึงเนี่ยเนาะเปิดแล้วรอยเปิดเต้นเหน่มึง
เดี๋ยวผม ไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยไอ้ยักษ์นะ เดี๋ยวเราไปเล่นสปับสระกันกับสระ เราต้องลงในสระ เราต้องปาชิบล้อลงในสระ เราจะมาเตะถึงไหน โอ้พี่ยักษ์ พี่ยักษ์มากับเราเตะเอง รับประกันความบันไลครับ ถ้าพี่ยักษ์มากับเราเตะเอง เราวันก่อนไปด้านนู ลักเอาไว้ยิงเลยครับ พี่ยักษ์ด้านลักก็ไม่เลย ไอ้ยา ไม่ปื้อเบอร์นี้ มาเตียงนี้นะวะ ป่าวัวไปยัน ตักดินนี้นะวะ แต่ว่าป่าวัวขึ้นไปนู่น ตอนลักมาเตะตรงนี้ แน่นอนแล้ว พี่นาย พี่นาย เตะกันเยอะ เตะเด็กกันนี่เหรอ
ก่อนไอ้เจ๊ไปบ้านเจ็บหัวก่อนเลยกู ไปบ้านเด็กเด็กเด็กกันก่อน
เจ็บเจ็บกูวันใช่ไหม
ไอ้ไอ้อยากจนที่บ้านที่ไม่จะมาบ้านไม่
เจ็บ
เรื่องเรื่องเรื่องเด็กเด็กเด็กเลยเรื่องเลย
เตะกูวันเจ็บกูวันก่อนใช่ไหม
เออไอ้ไอ้ไอ้แต่ละเดี๋ยวก่อนจริงๆนี่เอง
เออ
แบบที่แบบนู้น แต่นี่ก็ที่ไอ้ไอ้ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บปวดหัวเลย
โอ้
อ่ะไอ้ไอ้อยากได้ที่มาได้ที่มา
ครับ
เดี๋ยวเรื่องลงไปต้มข้าวป่าป้าเรียกของไงเลย
ป่าปั๊มเนี่ยป่าปั๊มนัว
เออเรียกของไงเลยทีนี้
อืม ได้ได้ได้ โอเค อันนี้ไอ้มาเตียงนี่ก่อนแต่เดี๋ยว เตะขึ้นกันขึ้นกันขึ้นกัน ไปเยี่ยมถึงกันนะวะ แล้วก็ไปเตะประนูได้รถเลยทีนี้ เนี่ยพระพระพระ เกิดนั้นมันเป็นมั่งทูไป
ไม่ชิบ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 
เรารับประกันเนี่ยใช่ไหมว่าติดเตะ
ไม่รู้แต่ตัวนู้นน่าติดคือนั้นแต่ว่า
กี่ตัวไหนแล้ว
ตัวติดนี่จ้า
ตัวนี้ตัวนี้ดีจ้าเลย
เออ
ไหนอะ
เดี๋ยวไปไปชิมไปชิมกันเลย
แป๊บแป๊บก็ยัง
เดี๋ยวผมไปจ้า
โอ้
ไปชิมไปชิม
บายเลยกันนั้น ว่าป่านนี้ก้นม้อยป่องเงา ก้นม้อยป่องเงาวันนี้ เออ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาตังลุงก่อน ตังลุงตังลุงจากปลานุ่นนะวะ เรามาอยู่ในป่าปามครับตอนนี้อยู่ในป่าปามกัน ไปสมาน ลุยกันต่อ ต่อยล่างงานสี่เก้าคนครับ ยังไม่รู้ที่ว่า ลงลงต่างไหน โอ้หลบปีก็ตักปุกกี้ตั้งปุ้งมาแล้วนู่น โดยยังต่างลงไม่พบที่ โอเคครับรอติดตามตอนลำบากความลำบากตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องบายบายก่อนกับผม ยังไม่ให้ดีแต่ได้ที่นะครับเหมือนระยางอยู่เลย ก็ ทำงานกันก่อนครับไม่ได้ทำเรือ โอเคคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ หน้าก้าวต่างนี้เนี่ย แต่ถ้าปรับต่างไม่ได้ก้าวได้กว่าป้าเลย เดี๋ยวหน้าก้าวต่างนี้เนี่ย ถ้าคนตกเกมเลย ระยะ ไก่แต่งกล้วยแต่งได้แต่งได้เลยครับแต่งได้เลยรุ่งรุ่งต่ำต่ำ แข่งได้หมดเลย โอเค